สิ่งเหล่านี้มันเป็นอจินไตยที่ผู้ที่มืดบอดย่อมไม่เข้าใจเป็นธรรมดา พระอาจารย์เองอยากจะบอกให้พวกเรารู้ว่าการบรรลุธรรมเนี่ย พวกเราจะเรียกว่าเป็นอรหัตผลก็ช่างนะ จริงๆแล้วมันไม่มีชื่อหรอกพอมันถึงแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นอะไรหรอกมันไม่ได้เป็นอะไรเลยพอถึงแล้วมันจะกลายเป็นความพ้นออกมา มันพ้นออกจากความเป็นคนอ่ะมันรู้แค่ว่ามันไม่เกิดแค่นั้นแหละ ทีนี้ความเป็นขอเรียกมันว่าอรหัตผลแล้วกัน แต่อย่ามายึดนะ มันไม่ได้มีอยู่จริงนะ เป็นภาษาสมมุติเฉยๆ อรหัตผลเนี่ยขั้นสุขวิปัสสโกนี่คือตาบอด บรรลุธรรมเต็มโลกเลย บรรลุธรรมแล้วตาบอด มันเห็นอะไรไม่ได้หรอก <laughs> เข้าใจไหม เห็นอะไรไม่ได้ รู้แต่ว่าตัวเองไม่เกิดก็พอละ นี่เป็นประเภทสุขวิปัสสโก แบบที่สองคือเตวิโชก็มีญาณทัศนะที่ละเอียดขึ้นมาน้อยนึง <laughs> เห็นอดีตได้เป็นต้นนะ มีญาณทัศนะขึ้นมานิดนึงแบบที่สามก็คือชลปิญโยก็มีฤทธิ์มาอีกมากเลยแหละ อันนี้ก็เห็นจิตเห็นอะไรได้หมดเลย นี่ถือว่าดีมาก เยี่ยม แบบที่สี่ก็เรียกว่าปฏิสัมภิทานี่ก็แตกฉานเลย ทั้งฤทธิ์ทั้งองค์ปัญญาแสดงธรรมได้กว้างขวางพิสดารนี่ก็เรียกว่าปฏิขั้นสูงสุดแห่งอรหัตผล แต่ที่สูงกว่านี้คือขั้นพุทธะละ เป็นขั้นที่มาลื้อสัตว์อย่างเดียวเลย เป็นขั้นที่เกิดมาเพื่อมาลื้อเนี่ยขั้นนี้เป็นขั้นที่ให้อย่างเดียวเลย หรือไม่ให้เหลืออย่างเดียว ขั้นพุทธะเนี่ย เพราะงั้นพระอาจารย์เองก็จะพาลูกศิษย์ลูกหาตั้งสัจจะมาลื้อกันอย่างเดียวเลย มาเป็นจิตพุทธะมาทำหน้าที่แทนพ่อ ไม่ได้ทำเพื่อหวังอะไร ก็แค่อยากให้ดวงจิตทั้งหลายพ้นจากวัฏฏะ ไม่ต้องหวังให้ใครมารู้จักด้วย ไม่ต้องให้สัตว์โลกหรือพวกเรามารู้หรอกว่ามันจริงมันปลอม <laughs> เพราะพวกเราจะรู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ พวกเราว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรอ จริงคืออะไรอ่ะ จริงก็เป็นภาษามาพูดว่าจริง แล้วปลอมคืออะไร ปลอมก็เป็นภาษามาพูดว่าเป็นปลอม สรุปแล้วเล่นกับนามธาตุ เข้าใจไหมเนี่ย
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญา9